ออกโซเชียลเลย ให้คนเห็นเลย
เสร็จแท้ละบัดนี้ผู้สาว
เออ เสร็จแล้วมึงติ
ไปได้มาแต่นำผู้สาวหรือเอาไปให้ผู้สาวเนาะ บัดนี้แม่งบัดนี้ ครับ วันนี้พาหนุ่มหล่อมาตัดผมนะ หนุ่มรูปหล่อนะ ยิ้มหวานเลย <laughs> นะครับ บอกว่าคันหัว คันหัว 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 พาไปตัดผมทรงสกินเฮดแน่นะครับ มื้อนี้ก็เลยได้พามาตัดผม อยู่ร้านตัดผม เอา ปล่อยให้ช่างหยาวเลย ช่างตัดผมนะครับ ตัดไปตัดมา ตัดมาตัดไป ช่างบอกว่า แม่นหยังไต่อยู่เทิงหัว แม่นหยังไต่อยู่เทิงหัวดำๆ แม่นหยัง ว่าซั่นช่างว่านะครับ ช่างสงสัยก็เลยเบิ่งนะครับ เบิ่งกันเลยครับ
คิดว่าเทิงหูขึ้นมานี่แม่นหมดเลยดำๆ โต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  อ๋อ ขึ้นเนี่ย มันก็มันแบบจุดๆ ดำๆ พุ้นน่ะ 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 ไต่นำผมพุ้นน่ะ
แม่นหยังครับดำๆ เหาแม่นบ่ครับ เหาที่นั่นน่ะ ปาดติโธ่
หลายแท้
เหาแม่นบ่ครับนั่น มีดำจึกมึก เดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ เบิ่ง เดี๋ยวเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ เบิ่ง ปาดโธ่ นะครับ เอากล้องเข้าไปใกล้เบิ่ง ปาด มันคือหลายคักหลาย นี่มันแท้ละบัดนี้ ของแท้ละ เหาแท้ละนี่
อิหยังว่าดำๆ คือเป็นดำๆ เป็นจุดๆ วะ เอามือเขี่ยๆ มันละแล่นแหม เอา เป็นแล่นๆ วะ ออกโซเชียลเลย ให้คนเห็นเลย
เสร็จแท้ละบัดนี้ผู้สาว
เออ เสร็จแล้วมึงติ
ไปได้มาแต่นำผู้สาวหรือเอาไปให้ผู้สาวเนาะ บัดนี้แม่งบัดนี้ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบ่าวอีสานข่าววันทุกท่านนะครับ วันนี้เอาเหามาให้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับผม